คือมีลักษณะคล้ายๆใจสั่นแล้วก็แพนิคอยู่ที่หัวใจ คือหัวใจมันคล้ายๆว่า เลือดเข้ามาเลี้ยงหรือว่าเลือดออกจากหัวใจอ่ะเส้นเลือดต้องมีปัญหาสักเส้นหนึ่ง ถ้าเลือดเลือดเข้าไปในหัวใจมีลักษณะติดขัด เช่น มีเลือดแล้วก็มีลมแทรก มีเลือดมีลมแทรกบางทีอ่ะ เขาฮ้องว่ามันจะเป็นการกระตุก หรือน้ำอยู่ในสายยางที่มันมีน้ำแล้วก็มีสายยางมีลม มีน้ำแล้วมีลมทำให้ หัวใจมันจะกระตุก มันจะตึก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 อย่างเงี้ย คนที่เข้าหัวใจมันก็จะรู้สึกว่าใจสั่นแพนิค แต่ถ้าเป็นตามตัวเส้นเลือดที่มีเลือดแล้วมีลมมีเลือดมีลมอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นตะคริว หรือว่าชาตามปลายมือปลายเท้า หรือว่าเส้นมันกระตุก อ่าที่ตากระตุกอย่างเงี้ย เลือดเลือดอยู่ในหลอดเลือดอะปกติมันจะต้องมีน้ำเลือดเลี้ยงไปร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยก่อนมันจะต้องบ่มีลมแทรก ดังนั้นเนี่ยของน้องเนี่ย มีลมแทรกตามเส้นเลือด ลมพวกนี้อาจจะเกิดจากลมหัวใจที่เรามีความเครียด หรือลมในกระเพาะอาหารตีขึ้น มันจะไปแทรกตามเส้นเลือด คือเลือดไหลเวียนบ่ดีนั่นเอง เลือดจะมีของเสียแทรก อาจจะมีน้ำตาลในการแทรกเข้าไป มีลมในการแทรกเส้นเลือดทำให้เลือดมันบ่เดินไปเลี้ยงเอ่อเลี้ยงหัวใจได้ บางคนหัวใจขาดเลือด แล้วก็เจ็บหน้าอก หรือบางคนน่ะ เลือดจะต้องไปสูบฉีดไปเลี้ยงร่างกาย แต่มีลม มีเลือด มีลม มีเลือดตีออกไปทำให้ บางคนไปเลี้ยงสมองใช่ก่อ เลือดมันแบบไปบ่เต็มที่พอเลือดบ่ไปเต็มที่ปุ๊บมันก็จะมึนๆงงๆหรือว่ากระตุกตีหัวพ่องติดคิ้วตาพ่องตีอย่างไงอ่าตากระตุกอย่างเงี้ยค่ะ เลือดบ่เลี้ยงเนี่ยแสดงว่าของของน้องเนี่ยค่ะ ของน้องแอดมินเนาะมีเลือดเลือดติดขัด มีลมกับเลือดแทรกกัน แล้วก็พอกินภู่หลานไปกินแคปซูลไป มันคือทำให้เลือดสูบฉีดได้ดี อ่า คล้ายๆว่าตัวเนี้ยมันเป็นยาฮ้อนนะ มันคือแบบสูบฉีดเลือดได้ดีเหมือนเขากินกาแฟ เลือดมันจะไหลเวียนดี อ่า เหมือนกันนะคะ คือคือคล้ายๆไล่ลมออกจากเส้นเลือด จากปกติเลือดเขามันก้อยๆไปอย่างเงี้ย แต่พอกินแค่ปุ๊บคือมันปุ่งทับกันเต้ากัน คือไปแทรกในลมให้มันออกไปเลยบ่ฮื้อมีฟองฟองอากาศในเส้นเลือดเอองงก่อนเออเข้าใจเนาะลูกค้างงก่อนเข้าใจเนาะคือคล้ายๆมันมันมันเพิ่มการสูบฉีดเลือดคือ การแทรกของลมอะออกไปตีลมออกไปแค่นั้นเอง